เขาเด้อ ลาบปลา
ครับบรรยากาศเขาแรงมันครับ
คมเอิ้นนะพี่คม
มามา
เอิ้นยุเกิดเอิ้น
แรงสามทุ่ม
เอิ้นยุเกิด
ครับ
ลุกแล้ว
มากินเนี่ย
ลาบเหนียวปลาตองครับ
อ่าก็ค่อยละให้ซ้อน
ไปซ้อนมันน่ะ
ปิ้งหอมๆใส่ใบตอง
ลูกเคย ค่อยลูกหลาน
แล้วก็ต้มหน่อไม้ไร่ครับผม นี่ครับแจ่วกินกับต้มหน่อไม้ไร่
เจียวปลาแดก
กับปลาแดก ปลาแดกตอน
พริก พริกดิบ
แล้วก็นี่ครับ
แจ่วพอยังคมกับพริกดิบ
แจ่วแมงดาครับ
บีบบักนาวใส่
ตำแมงดาใส่กับพริกกีอันนี้แกงเห็ดร่วมครับได้มาจากตลาดแม่ค้าใจดีอยู่ให้แล้วก็ปิ้งส้มปลาครับ
อืม อันนี้
หมกเขียดน้อยครับ
มะเขียด
เขียดยังไง
เขียดตะโอเขียดจะนะ
แล้วก็นี่ครับผมปิ้งผักกระเดาครับผักกาดจอง
ชิมก่อน
แม่ก็มีข้าวปุ้นครับอันนั้นอาหารข้าวปั้นครับไก่ต้มน้ำปลา
เขียดจะนะ
ปิ้งไฟมาแล้วครับบรรยากาศกินข้าว สามคน เม็ดจักหน่อยครับ
เอาหมกปลาดุกแซ่บกว่านี้
อืม
มันเสร็จจาง
มันแม่จะจะปาก
<laughs> บ่แซ่บมั้ง มันบ่
มีผลไม้บ้างครับ
มันยังกินบ่แซ่บบ่แซ่บ มันบ่ขาด
เอาผักเอาก่อน อันนี้ผักสดครับผักกาดหิน บักแตงครับ เดี๋ยวผมขอ นะครับมีปิ่งกบตัวหนึ่งกับปลาไหล หนึ่งตอนครับ ครับมันเกี่ยวตะเภากับขามหวาน
ไม่กินหลาย อีหลาบ่ได้ว่ากินน้ำเลยหลายพวกกิน คือทอดอีหลาจอยกูด้วย
ครับมีเด็ดเงินไปเลย
แต่ในผู้ว่าไปเต้นดึงดึง
ลาบเหนียวปลาตอง
ผู้ว่าจะไปจ่ายเงินนั่น ให้ กอดข้อปูเอ้ย ปูบ่ว่างเลยจ้ะ
สวัสดีครับ ผักกระเดาเผา อีกดีบ่มีหรอแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ของพ่อบ่มีหมูพริกดิบ พริกดิบมีบ่
อันนี้ออกเอาเจียว
อืม เอาไว้ทั้งงานลูก
สักหน่อยนึง
ครับเจียวแมงดามาจำ
จะดูมันหนักตัว
เอานี่ออกใช่ไหม
อืม เอาไว้
แกงเห็ด
ลวกเห็ดที่เก่ง
ตั้งแต่เอาให้
อืม
คล้ายๆก็ลวก
แม่ไปซื้อกินเด้อ กินบ่ได้
แซ่บลาบเหนียวปลาตองครับ แม่ปรุงเพิ่มเลยแต่บ่ปรุงเพิ่มสิจางกว่านี้นี่ แล้วเขาจะให้กินดิบๆเลยบ่แม่
อืม ซื่อๆอยู่
กับเนื้อครับกับเราหอมหอม หอมครับ ครับมาก
อืมเจ้าเป็นแบบแซ่บ
ปักมันนอนที่เลย
ทำไมต้องแกงเนาะมันหอม อืม
รสสมป่า
ขนาดมันจะ เห็นมันพริกเครื่องข้างไป ว่าใช่หลาย ไปพริกตัวหน่อย
ต้อง
หวานเผ็ด
ไปแกะไว้
อืม
ต้มน้ำใหม่ครับ
แกงแซ่บทำไม ไม่กิน
ลองเจอแมงดามั้งครับ
ไม่กินหอม
จับคุยไปเลย เพราะว่าเผ็ดทางเจียวแมงดา หอม ข้าวผักย่างครับ
ของร้านมันของแท้เลย
ยอด กับเจียวอยากตอนนึง ก็เรียกปลาคอครับ แล้วผสมเขาก็บีบบักนาวลงอีก
ตอนอยากบอกว่า มันจะนั่งเลย รุด แล้วก็ประกอบมันขึ้นกับของรถลงตัด
ไปตอนไปแดกแล้วงานแซ่บมาก นัวครับครับแซ่บครับ แซ่บว่าใจบางดาอีกมันเขาครับน้ำใหม่
อืม
พอสิมันครับ ข้างคำเขาจะคำกันนะพ่อ ถ้าเบิร์ดวน เนี่ยครับทีเด็ด ปลาแดก เชียงหนึ่งเลย สุดยอด
สุดยอดเข้มสุดยอดนะ
อืม มันนัว ว่าดีดี เข้ากันกับต้มหน่อไม้ไร่ ถ้าเป็นหน่อไม้สดๆจริงๆครับครับ แต่ฤดูนี้มันได้ส่ำนี้แหละ ครับ
เพิ่มมาขาย
หน่อไม้ไร่ถุงละเก้าบาทแม่วะ
ทุกดี มันเจ้าแก่ไหม ดูว่า อันนี้มันถุงน้อยถุงนี้สิบบาท
เข้ากันกับแจ่วปลาแดกต่อน
สิบบาท ดูตลาด
สุดยอดมาก
สี่
เบิดแล้วบ่ครับตอนปลาแดก
สี่นอนยี่ยี่สิบบาทนึง
ตอนปลาแดกเดี๋ยวจงไว้ก่อนครับ
ไม่เห็นไร
ก็คงเอาสิเขาเฮ็ดดีกัน
ไม่เห็นแบบบ้านเฮาไหม หนึ่งแล้วก็ใส่ถุงไว้ทั้งตู้ นี่ว่า
แต่ก็เดาลองเฮ็ดสูตรแบบเบิ่งครับหอม
ครับ
มันก็บ่ได้อาบน้ำมัน
เฮ้ย
มัดบ่
อืมมัดหลาย ไม่ได้อาบน้ำมาเลย
ให้แม่ลองหมกเขียดหน่อยนะ
ใครมัดนี่หน่อย
แซ่บอยู่แม่
อืม เจ้าจะได้อาบน้ำให้หลาน
ครับหมกเขียดหน่อย
แบบแบบเหม็น
ต้มน้ำร้อน
นัวดี
ต้มน้ำร้อนๆจับไปเลย บ้านนี้รถไปตลาดน้ำ
ต้องส้มปลาอะไร ไร้ก้าง
เจ็บเลย
แค่มันดาวมันเป็นกบกบ
พริกเผ็ด
นี่บอก ที่เขาซื้อมานี่
แซ่บมากครับ
อ่อนไหม
นี่แค่กัน
ถ้าสมครับคุณแม่
มันจม
พริกเผ็ดครับครับเผ็ดยำน้ำยาเผ็ดครับ แบบเรื่องส้มปลาแบบ ปิ้งปลาไหลครับปิ้งแต่เช้า มาอุ่นใหม่แล้ว สุดยอด ลองผักสดครับที่นี่ กาดสอยหรือว่ากาดหินครับ มันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวๆคือวาซาบิเนี่ยกลิ่นมันหินก็เลยเอิ้นผักกาดหิน แซ่บมาก
ภาษากลางเขากินชุนๆหน่อย
อืม
ภาษาอีสานมันว่าหิน คนภาคกลางฟังบ่รู้เรื่อง
หินเหมือนกินฉุนๆเพราะว่าคำว่ากัดหิน
อะไรวะหินว่า
มีคนถามอยู่
นั่นคือภาษาอีสาน
หอมหินหินหมายความว่าหอมแบบใดเขาเจ้าอยากรู้
หอมหินหินก็
หอมแบบใดวะ
หอมหมูแห้งเนาะ
หอมบ่แห้ง
หอมหินหิน
มือหน่อยหอมน้อย
บ่
ภาษากลาง
อ๋อมันสินิยมกินผักกาดหิน กับลาบกับก้อย
อันหอมหินหินกับผักกาดหินคนละอย่าง หินตัวนี้เขาดังผักกาดหินเนี่ยไว้สะบัดไป
จังได
กันบ่พอน้ำบ่ น้ำบ่หด
ครับแจ่วแมงดา
มันสิ กินแข็ง
แต่ว่ามันจะเผ็ด แต่บอกเลยว่าสุดยอด
เขา เขาดาเขาดังน้ำตาแตก
กินผักสดนะ แล้วก็จะมากินแล้ว
ครับ ก็ผักกันจองย่าง
เออ
หวานหวาน
ลาบปลาตอง
บ่ถือปากกระตอง
โอ้ยมันสิแห้งจางเจียวอยู่เอาน้ำปลาใส่เล่น เราสิกินบ่ได้จ้ะ
เอาคือรถตกลงมาเลย
โอ้เอาใส่
โอ้
ใส่ปลาแดกนัวบ่
เยอะ
ว่ามันเค็ม
เศร้าบ่ มันกันอยู่ข้างประแดกนะ
จะบอกเลยว่าสุดยอดมากต้มปลาทอดก้าง ปลามันมันอยู่แล้วมันจะบ่มีแนวว่า
มันเผ็ด
ไม่ได้เขาขัดจังหวะกิน มันเป็นก้างครับจ้ะ
อืม
มันสมแล้วมันคือ
อืม
ภาษาอีสานเขาเอิ้นหอมหินหินถ้าเป็นภาษากลางคือว่าหอมแบบใด หอมเฉยๆบ่
หอมห่วยๆนะ
หอมมัน <coughs> ห่วยห่วยกับอีสานอีกแล้ว ภาษากลางเนี่ย คล้ายๆกันละ
ผักกระดองปิ้ง
เข้าใจ เข้าใจเอาเลย หอมหินหินมันเป็นภาษาอีสานคำติดปาก หอมน้อยหอมหลายก็ว่าหอมหินหินเนาะ อีสาน คนภาคกลางก็ว่าหอมแนวใดก็ คล้ายกันนั่นละ มันคือแปลว่าเหมือน
ก็เมาๆเลย
หอมห่วยห่วยหอมหอมคนอีสานบอกอีกละ หอมนุ่มหอมนวลนั่นแหละ เอา
ครับ
เอาไปทำลายมัน ช่อนทักออก
เด็ดสวดมื้อนี้ต้มหน่อไม้กับแจ่วปลาแดกตอน ตอนหนังสือครับ เรียกปลาคอ
ผมก็ได้ก็ได้
ขอครับต้มน้ำใหม่ครับสุดยอด
ขึ้นมาแล้วต้นก็แดกเปียกกัน
ปั้นมาสนใจกินข้าวด้วยกันเนอะวันนี้เนี่ย
ส่วนจะลูก
เฮ้ยของกูอะไรวะ เอารถ เอารถเด้อ โอ้ยโอ้ย
เราก็เลยบ่รู้
ปั้นจะมากินข้าวด้วยกัน
อยู่ห้องอ่ะ
เอามา อย่ามาหนีมาเอาของปั้น โยกว่าก็นี่
ปั้นปั้นตัดคนดัง
มันหน้าแหลม
โมกนาเอ็น
หน้าแหลมเลย
จากดังบ่ไม่มีดัง
เป็นหมาหน้าแหลมเลยนะ
ผู้ใดมันให้ลูกย่ำไหนมาวัน
ปล่อย
ตาก็โตก็บอกปั้น
ปล่อยคน
ตาน้อย
ปล่อยคนขึ้นบ่มีดัง น่ารัก ไอ้หลังน้อยๆโต
ลองครับแข่งผม ผมหักสองเงิน
หมด
ที่ของปั้น สนใจบ่ สนใจบ่
เพื่อปากกู
เฮ้ยเอ้าพี่เนี่ยเอารถเด้อ
มันเดิน
ปิดปลาไหลกัน
แล้วมาหมั่งมึงไง
ไอ้ผมมัน ยำเลย
ย่านน้องอูมาน้ำแม่พ่อแม่มึงตีเขาย่างไปใส่มาใส่ ใส่เกิบผู้ไปใส่ จับคนเขาเป็นหยัง ใส่เกิบลูกเรียนควันเลยอยู่ข้างนอก
โอ้เป็นไงแล้ว เริ่มดมแล้ว อืม
ไม่ยากบ่ ไม่ยากบ่
อยากให้กินครับ
กินแม่กินโลด
ส้มปลาบ้านละส้มอะไรครับกินส้มผักนี่ครับ
กับแก้วยังกระเพชรค่อย
พริกเผ็ด
โอ้วันปาก บ้านมันเผ็ด
เผ็ดเบิดอย่างพริกกัน พริกมันรุนแรงเลยดีเพียง
แต่ก็คำวันแล้วก็ใส่มันแก้วเข้าออกตัว มันแก้วเข้าบ่กินกับเขาเด้อ
พวกตองวันข้ามบ่
เอา
มะนาวเฮียแตกแล้วครับเผ็ดแก้ว คือแม่พิงตก
แล้วบางนั้นบางนี่หยัง เนี่ย
อ้าว เรารู้จักควมเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย อืม
อืม
อยากบ่
เดินก่อน ก่อนที่ข้างก่อน
ก็ให้หันมา โอ้โน
แหกผมเห็นไห้เด้อ
นั่งอยู่กับป้อนหลายเลย หนักน้ำมันมีอะไรมาบอก
ปั้นอยากอยู่เลย
จักเถอะ
อุ่นแล้วบ่นี่
นี่พ่อปลาปลาเห็นบอก เรียบมือละแผล อืม
เจ้ามากันเห็ด บอกสอนมาสด
โอ้ตอนนี้ก็ของมัน มันก็ข้างนี้ ไม่ใช่เนาะ
ทำแบบมืออาชีพแล้ว
อุ้ยหลายปีเลย
บอก
มาเจ๊
ให้ไปกินทั้งทันนะกินแบบนี้เนาะ เขาออกมาเถินอืม ให้บ้านเถินไอ้หัวเนี่ย เอาจะบ่นก็อบอบ
ก็กินข้าว
อบอบบอกว่า
ข้าวกินโก๊กอีกเลย
เอามาใส่บางวันปานจะกินบ้าง เก็บใบกินให้เรา ว่ามันหิวเข่าเว้ยว่าไรแท้ มันหิวเข่าเว้ยอืมเอาเห็นนี่
ลูกกิน
โอ้ย คิดคือปั้น
มามามาไปทำแล้ว
แรงเด้อ
อืมเอาใส่เข้าไป ทิมโลด ไม่ชน แล้วอย่าของเพิ่นไปนั่นละ น้ำมันเบิ่งกันทำไมนั่น โอ้ย ต้องกินนะครับอิ่มแล้วที่หนึ่ง
อืม
โอ้ยห่าง
สตาร์ของบอกเลย
ข้าวไม่ใช่
ลมดัน ท้องบ่สาด
เยี่ยมเอออ่ะอ่ะ
เขาเยี่ยมก็เป็นการที่ตัว สมบูเยี่ยมบ่ตดนี่โอ้โหแม่น เยี่ยมนี่เป็นการระบายลมออก
ก็บ่กินข้าวปุ้นมา ไม่ไหวบ่
เอาดู นี่ก่อน ต้องชิมน้ำยาข้าวปุ้น แล้วเสียงข้าวปุ้นแบบนี้นะครับแซ่บ เหนียวนุ่ม
ไม่บอกนะ
แน่นอน พอดีได้ ถั่วงอกมา เก็บใช้ได้เลย
ไก่ต้มปลาวันตะวันศุกร์ ก็ข้อไก่ต้มปลาช่วงวันตะวันศุกร์
ไม่ตีเราไม่ต้อง ว่าง
น้ำยายังไง โครงไก่บ่
ครับผม
ยอดดากไก่ ตอนนี้ได้ดู โครงไก่
เอาของถือมาเฮ็ด
ดูดากไก่วะ
ตูดไก่โครงไก่
ดากมันหีบ
พอส่วนตูดมันเฮ็ด มันบ่พอโค้งมัน
น้ำยาไก่ครับ โครงไก่ ซื้อไฟมาเพิ่มหนูเห็นไหนเพราะมันมืด
เอาเลย
โอ้ยกระเป๋าตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันบ่กินเนาะ
นั่งหันหลังให้ไฟกันยังมืดเลยหนา ตึ๊บเลย
ไปแบบอัน
ตรงเอาไฟมาใส่โดดตรงกลางเอาติดขอบในห้อง ยกซีข้างแสงก็มีเขาหนาแต่ว่าในคลิปมันมืดแค่รถ ตึ๊บเลย เห็นพ่อมุ้ง
มันเอาใส่พวกเตาหมูมั้ง
ยังซื้อมาอยู่ไม่ได้เป็นข้างนอกเพื่อ แต่พูดแบบแซ่บมากครับแบบ
ชอบกินเบิดเสียดายมันก็เลยมัน
เหนือครับ
มันเสียดายก็พอให้มามันบ่กินเนาะ
น้ำออกน้ำมา
ข้างเคียงคอซื้อมันกินเมื่อยไม่ใช่ดูกเนาะ คนมักเล็บเหมือนนั้น
มันอยากว่ะ
ใส่แต่เนื้อมันเหรอเว้ยสุดยอดเนี่ย อันนี้จะซื้อโครงไก่มาน้ำเหมือน โรงเย็น ต้องแช่แข็ง
อืมมันก็ขายถึงพ่อ ว่าหมดกันนั่นลูกอีลูกอีนี่ มันได้เมียอีหม่อมไปอยู่
มันจะถือเนาะโค้งหนึ่งแบบเศร้าบาท
ขายของเนาะ คำค้ามาหน่อยนี่แหละ ว่าไงมาหลายแนวกันนะกันนะบอก
แซ่บอยู่น้ำยาเจ้า ผ่านผ่าน แซ่บมากครับ ได้ได้ น้ำยาโครงไก่
ปลากูบ่เอาเลย ลากูมันเลย
คือแต่หัวร้านมัน มันเป็นตั้งแผงแล้ว อันนี้มันยาเนี่ยพอสิไป มันสิไปจ่ายเงินสปล อันเดียวอยู่ประมาณ
หวานหมดไหม
ว่า
เนี่ยถึงใบมะขามครับ
ประมาณเนาะ กอดข้อปูออกเลย
ยอด
<laughs> ตาว่าสินี้ บ่เอาคนไปเบิ่งเด้งดึง
อืม
ไปหัว ไปน้ำเมียบ่ไปน้ำหน้ามันเลย กูพาไปเต้นดึงดึง มันสมพ่อสิเต้นได้เนาะ ไปจับเต้น โอ้ยตัวใหญ่มากสิจังได๋ รู้จักหมด ลูกเขาเว้าบ่เป็นนะแม่เพิ่นว่าอีก พาเราบ่เมียโตบ่เว้าบ่เก่ง เอาพาเว้าอยู่
แซ่บครับขามหวานหวานฉ่ำสุดยอด กล้องมาให้พ่อ
เขาเอิ้นพันธุ์อิหยังบ่ซื้อมัน พันธุ์นี่ล่ะดังนะ
ครับเบิ่งแม่วิธีเฮ็ดใบมะขามครับ
นวลหลาย
อืม
โอ้
โอ้สมัยเก่านี่เอาเขาบี้บี้จนเหลือแต่ในเลยเด้อครับกินแต่กับข้าวไปเรื่อยๆบางคนครับครับ
บ้านประคามมันก็ได้แล้ว
ถ้าบักตูม ไม่ทุกมื้อนี่ บ่หวานพร้อมสมัยแต่ก่อนนึ่งเอาบ่แม่แต่ก่อนมะขาม
ใส่ขี้เถ้าคนเดียว
นึ่งใส่ขี้เถ้าเอา
อันขี้เถ้าไฟนี่มันหวานเด้
อืม
ป้าหมองแล้วหนึ่ง
ขามขามผ่านเฮาแต่ก่อนที่มีแต่ส้มๆครับ
ฮ้อนขี้เถ้าฮ้อนขี้เถ้าหนึ่งใส่บักขามส้มพากันบายเขา บ่ไม่เสียกเด้ไม่กุ้งไม่หยังก็ตาม ห้วย
<laughs>
หวานขี้เถ้าหวานด้วยนี่นะ
อันนี้หวานอยู่แล้วซุมื้อนี้เขาเจ้าพันธุ์ดีแล้ว
คือมือไม่บักขามหวาน
บ่ต้องนึ่งเลยเลยบ่มีซุมกวนมะขามเลยครับซุมื้อนี้ เพราะว่ามะขามหวานเขาเจ้าปลูกขายมันหลายแล้วเลยมาทับอั่นมะขามรุ่นเก่าเลย มาชิมนำคำหน่อยแม่แซ่บบ่
บ่ได้นึ่งขี้เถ้าไฟเลย
แต่ก่อนนี่โอ๊ยนึ่งใส่พอแล้วพอแล้วนึ่งใส่ไม้เสียกไม้หยังซั้นล่ะครับ
แต่ขี้เถ้าบ่มีน้ำตาล
อากาศอืมมันสิหวานครับบักขามส้มส้ม ซุมื้อนี้ เหี่ยหายเบิดแล้ว ญ้อนมะขามหวานหลายครับบ่ต้องนึ่งยากเลย
แต่ข้าวตะกี้ก็บ่มีปลูกเนาะ
อืม เขาเอาไปปลูกขาย
สมัยโบราณบ่ได้ปลูกบ่จักปลูกหยัง มันเกิดได้กินก็กิน
เดี๋ยวชิมมันแก้วกะเพราก่อน ภาษากลางเขาเอิ้นมันแก้วหยังพ่อ อืม
มันเผาเหรอ
บ้านเราเอิ้นมันแก้วตะเภา มันเผา ภาษากลางเอิ้นหยังพ่อ <laughs> อันเดียวกันพ่อว่า บ่แม่นเดะคือมันแก้วเรามานึ่งมันแก้วเหลืองเหลือง ม่วงม่วงขาวขาวนั่นก็บ่แม่นบ่เอิ้นชื่อมันแก้วเขาเอิ้นมันเทศเดะนั่น อืม อันนี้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 บ่แม่นมันเผาเขาเอิ้นมันแก้ว พ่อบ่รู้ครับนี่ล่ะเขาเอิ้นมันแก้วพ่อ ถ้ามันแก้วเรานึ่งกินนั่นใส่ข้าวมันเผามันหยังนั่นเขาเอิ้นมัน มันเทศ บ่หวานครับต้องให้มันเหี่ยวก่อนแม่นบ่แม่ เหี่ยวเหี่ยวมันหวาน การจะมีกลิ่นหอม
อิ่มคัก
ถ้าอยู่ฝานบางๆแช่เย็นๆครับจิ้มเกลือ
ก็บ่เดือดมากเนาะ
ประมาณครับ เอามันไปแล้ว เอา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 อืม ถึงมันด้วย เอาเข้าวางนี่เลย อืม มันขี้เกียจปั้นเดี๋ยวไม่ขึ้นมาครับผม